สวัสดีครับ วันนี้กำลังจะไปทริปเขาใหญ่นะครับผม ไป ลานกางเต็นท์ลำตะคองครับ ก็ตอนนี้ก็เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบเก้านาที จากอยุธยาเดินทางไปเขาใหญ่ กางเต็นท์นะครับผม ไปกับฟิลครอบครัววันนี้ ไม่ได้ไปคนเดียว โอเคครับ เดี๋ยวไปเจอกันนะครับผม
บ๊ายบาย
มาซื้อกาแฟครับผม ไปกันต่อ แล้วตอนนี้เราถึงหน้าอุทยานแล้วนะครับผม นะครับมีหมา หมา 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 ไม่เหมือนคาแรเรียกเลย <laughs> นะครับผม
มาถึงแล้วครับเขาใหญ่
โอเค เดี๋ยวจ่ายเงินแล้วขึ้นเข้าไปนะครับผม
อย่าถ่ายตอนที่หนูขึ้นผิดนะ
แย่งเด็กเล่น <laughs> ล่วงล่วงครับล่วงปึ๊บเลยล่วงปึ๊บเท่เลย <laughs> ครับตอนนี้เราถึงจุดพักรถจุดแรกแล้วครับผม นี่ เดี๋ยวเราจะไปที่ลานกลางเต็นท์ เฮ้ยมีจุดชมวิวผาตอมใจด้วยเนี่ย เดี๋ยวเราจะไปกางเต็นท์กันที่ จุดกางเต็นท์ลำตะคองครับผม มาดูกันเลยนี่ระวังรถนะครับ ไปครับผม
เขาเป็นคนจีนหรือคนญี่ปุ่น
มรดกโลกนะครับผม สวยมาก นี่ครับ
นี่นะพี่แบมเรียกว่าลาน
นี่แหละตรงนี้แหละ
อ้าวคุณจัน
โอเคเดี๋ยวเราไปกันต่อครับผม ตามล่นล่นให้ตึง
นี่มืออาชีพครับตามเป็นเชือกขึ้นมา
ดึงขึ้น ชักขึ้นมา
สีดำมันเลื่อนขึ้นมา
อ่าเลื่อนขึ้น
อ่านั่นแหละ ก็ปรับให้เท่ากัน
ไม่ถือว่าไม่ถือ
อืม
ได้
ได้แล้วได้แล้วพี่แอฟ
ลองมา
เอามาอีกเส้นหนึ่งก็ได้เนี่ยดึงเนี่ยข้างๆก็ได้ ดึงข้างสองฝั่งสองเส้นได้ ตาตอกเนื้ออันนึง
จริงปรับสายดีๆมันก็อยู่แล้วไม่ไม่ล้มหรอก
พอแล้วก็ได้นะ
ปรับสายตึงๆก็อยู่แล้วไม่ต้องแล้วเปลืองเชือก
วางไม่มาดีดก็ไม่เป็นไรหรอก
วางเดินสะดุดหรือเปล่า
ปรับดึงมันตึง ให้มันเอ็นให้ถึงที่สุดอ่ะมันจะได้
ปาถ้าไม่เอามานี่เชือก
เอาเลยตาตอกตอกไปเลย
ปาเก็บเข้าถุงเลย
ไม่ตึง
ขึ้นมาเออ
ดึงขึ้น
ป้าหนุนบอกเอาที่ชาร์จแบตโทรศัพท์ป้าหนุน
ล็อกไปก่อน
ปล่อย
อ๋ออยู่นี่แล้วลูก
ทีหลังหน่อยก็อยู่แล้ว
อืมดึงให้มันตึงๆให้มันเอ็นเอ็นให้ได้สุด
เปล่า
น้ำแข็งก่อนเลย หิวน้ำ เอ็ม เอาแก้วหน้ารถให้พ่อมาเนี่ย
เออวางไว้เนี่ยลูกวางไว้
ครับตอนนี้กางเสร็จแล้วนะครับผม
ไม่เอา
โอเคเดี๋ยวเราจะไปเช่าที่นอนกัน ไป เช่า อุปกรณ์การนอนกัน อันนี้สอง แผ่นรองนอน
พี่เช่าอุปกรณ์ไปยังคะ
อย่าง
บัตรประชาชนหนึ่งใบค่ะ
นั้นเอาเป็น เอารวมของกูเลยก็ได้
เออ บัตร เออ เออ
นั้นรวม
เสือเท่าไหร่พี่เสือ
รวม
เสียสามสิบค่ะ
เอาเอาของกูให้ก่อน
อะไรอ่ะ
แผ่นรองนอนก่อน
ก็ลงลงไปทีเดียวเลย
เพิ่มอีกเท่าไหร่ เพิ่มอีกสองเป็นเจ็ด แล้วก็เสือเสือหนึ่ง
อ่ะ ไป
เหลือสิบมีไหมค่ะสิบบาท
อืม
โอ้ยมึงปั๊มยัง
ยัง
ปั๊มตรงไหน
ไม่หักหรอ
เสือสามสิบพี่เอาเสือด้วย เออของมึงทำไมสองแผ่น
หาดิหาดิ
ไหนวะ
มันต้องอยู่หน้าแรกไม่ใช่เหรอ
นี่ พี่เอาปั๊มตรงนี้ได้ไหม
ไหนปั๊มไหน
ไม่มี
เดี๋ยว
ไม่มีปั๊ม
มีแต่ปั๊มปั๊มปั๊ม
ใช่ใช่เขาใหญ่อะ
มาครับเขาใหญ่
มาแล้ว เล่มนี้สองที่ละ
พูดแบบภูมิใจมากเลยเล่มนี้สองที่
ภายในปีนี้อ่ะ
ของปีนี้อ่ะสองที่ละ
อืม
เดือน มกราเดือนเดียว
อืม
คือนกนาว ขึ้นรถสไลด์ลาก
ลงมา ผิดด้าน
เอา เรียบร้
สาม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 นะ
อยซ้ำมาซ้ำ
โอเคขอบคุณครับ
เอาว่ะ
ผี
มาแล้วครับ
ของโอ๊ตสอง
ไป
แล้วดูดูไอ้คนตัวอ้วนถือกล้อง
เอ้า ไป ลุยครับผม
ครับเดี๋ยว
ลืมไข่เลย
ไปเดินสะพานเล่นกันครับ
ไปกันต่อ
ไป ให้พี่ถ่ายรูปก่อน <laughs> ไปไปเลย
ไม่ไป ไม่กล้าเดินเอ้น้ำไม่ค่อยลึก
สะพานรำตะคอง
คือถ่ายรูปกันเหรอ
น้ำไม่ค่อยลึกแต่เล่นไม่ได้ โยด
แน่ใจใช่ไหมขึ้นมา
เออ เดี๋ยวเขาถ่ายรูปอยู่
มีปลาด้วย
เฮ้ยเบาๆเบาๆเบาๆ
โยดมีปลา
เสียว
โยด
ถ้าเราเดินไปแล้วมัน ปัวอะไรนะ เดินผ่านไปเดินผ่านไป เอาไปเอาไป เอ๊ะไม่ไหนอะ
พี่โอดูมันดีหนูจะถ่ายรูป
ก็ปาก นี่ครับ
เออน้ำ
เนื่องจากเด็กๆกลัวนะครับผม เดี๋ยวจะไปเท่นี้เอา
เดินตรงหินไปเหรอ
<laughs> ใช่แล้วเดินหินไปเพราะชายเอ็มเขากลัวไง
มันน่ากลัวดูสะพานดินู่นถ่ายให้เขาดู
หรือเอิญ เอิญขึ้นมาแล้วล่ะ
ไม่เอา
อ่ะผมก็กลัวอ่ะขึ้นไปเลยเอาออกมาไงขึ้นไหม ใจถึงเปล่า ไปเอ็มไปเราไปกัน
ใจหนูแบบไม่ถึง เดี๋ยว
วางดิ
ห้ามลงน้ำนะ ก็ไม่โดนน้ำไง
นี่ลูก
เย็นก็เอามาไม่ใส่ทุกอย่าง พี่แอฟมันคือกระทะใช่ไหม
นะครับเดี๋ยว
มันคือกระทะใช่ไหม กระทะได้
เต็นท์เรา
เทฟลอนเหรอ
เดี๋ยวเราจะไปส่องสัตว์จนตอนหนึ่งทุ่มนะครับ
เทมเละหมดแล้วลูก
เดี๋ยวไปดูตอนส่องสัตว์กันครับ
แสบ เจ็บ
นี่ครับ
จังหวะโถเชิญ
อ่า
โอ้ยเม่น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 
จังหวะของมัน
นี่ นี่ครับเรามาส่องสัตว์เราเจอเม่นแล้วครับผม
เจอเม่น
ไอ้ยังเมื่อกี้เม่นเอากัน
โอ้
เอ
มันเลิศ
แค
อ
งานนี้พอแล้วจ่บ
ผมละผมละนอนหลับละ
<laughs> อ่าเจอเม่นแล้วเราเจอเม่นแล้ว
ตัวใหญ่เนาะแรกเราจะมันนึกว่าเรา
ครับครับ
ตัวผู้อยู่
ปีที่
ครับ
ข้างหลัง
เราจะใหญ่กว่านี้อีก
ตัวผู้ต้องตามตัวเมีย
โอเค
หรือยังเลย สบาย
ครับ
เอาจริงๆนะโทรศัพท์หนูชัดกว่าวะ ชัดกว่ากล้องโกโปร
ถ้าเป็นวันธรรมดาเขาจะตั้งตัว
โกโปร อะไร
โตเป็นแถวกว้าง มันจะให้เวลาก็ พักเป็นแถวก็
ส่องสัตว์กัน
พรุ่งนี้กลับบ้านไปตีห้า
ถ้าไปส่งแล้วบริการก็ถ้าไปทางทางไป
ไม่หมายถึงว่าตีห้าของวันอาทิตย์ไง
ประมาณห้า กิโลถ้ามาที่ได้ตัด
นอนบ้านไหม
ไม่ต้องกลับมาถึงบ้านปุ๊บอาบน้ำไปโรงเรียนต่อเลย
เส้นนี้เมื่อก่อนก็เป็นสนามกอล์ฟเก่า
สนามกอล์ฟเขาใหญ่
นั่นนะนะ
ดาวก็ได้ครับ มันเป็นได้หมด
ตอนนี้ก็กลับมาถึงเต็นท์แล้วครับผมเดี๋ยว ส่องสัตว์มาเหนื่อย เราทำกับข้าวกินกัน เต็นท์แล้วครับ นี่ครับเต็นท์เรา โอ้โยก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  ครับเดี๋ยวขออนุญาตกินกันครับผม
ไปก็ไปดิเดี๋ยวไปดูไปดูนะไปดู กินอยู่ไม่ว่าง ขัดฟิว ดูขนมปังไม่อันสองอัน อย่าเพิ่งพี่ไอ้อย่าเพิ่งพุทธิพงษ์อยู่ไหนอะ
ไม่ได้มา
ไม่ส่งสัตว์
เห็นไอ้ออมหน่อยไอ้ออมเป็นคนกิน
ให้มันเดือดว่าจะพูด
ครับ ตอนนี้นอนแล้วครับพรุ่งนี้เจอกันครับผม ปิดเต็นท์ครับ โอเค โอเค ตอนนี้ก็ ห้าทุ่มแล้ว ขอเวลานอนครับพรุ่งนี้เช้าก็เจอกัน ขอนอนครับ มันน้ำค้างลงหัว
เราออกไปก่อนได้แล้วกลับมาได้ใช่ไหม
เฮ้ย
ใช่
เดี๋ยวกันนะ กระเป๋าแล้วไม้ไม้
เออ เราจะไปผาเดียวดายกันนะครับ
ไม้เซลฟี่
ตอนนี้ก็คือคือไม่รู้สี่กว่า
ไม้เซลฟี่แล้วอ่ะ เออเซลฟี่ยังไงวะเนี่ยต้อง
ไปผาเดียวดายครับผม เดี๋ยวกลับมานะครับ เออเออ
โอ้ดอกไม้เซลฟี่มาปะ
ครับ
ขาตั้งกล้องใหญ่ๆอะ
ตอนนี้อยู่ที่น้ำตกเหวสุวัตนะครับ เป็นความดวงดีของเรารอบนี้ที่เรามา พามาชมครับ ฝรั่ง เราเจอน้ำ เย้ เราจะเดินไปใกล้ๆน้ำตกกัน ไป โกโก้ ผมได้ยินเสียง เสียงมาจากตรงไหน ใจฟู เฮ้ ครับ เดี๋ยวเราจะไป กันต่อนะครับผม น่าไปที่ แถบเหวนรกแหละ อันนี้คือเลี้ยวมาผิดใช่ไหมพี่
เดี๋ยวผิด จะไปเหวนรก
เราตั้งใจจะไป ผาอะไรนะ
เหวสุวัสดิ์ผาตอมใจ
เออเราจะไปผาต้อมใจ ออกจากลานกางเต็นท์มาเลี้ยวผิดนะครับผม
นี่น้ำหมด
เดี๋ยวไปกันต่อเลย
เดี๋ยวครับ
ทางขึ้นก็ ลำบากนิดหน่อย โอเคเดี๋ยวขึ้นไปถึงแล้ว เจอที่รถเลย
ไม่ใช่นะ
อะไรเนี่ย ก็ไปออกไม้เซลฟี่เหรอไอ้โอ๊ต เดินไปผ้าเปียกมา
กระเป๋าเสื้อผ้าพี่ยับลูกสีส้มอ่ะ กระเป๋าสีส้มเห็นไหมน่ะ
อะไรอะเซลฟี่เหรอ
โอเค โอเคเรา เก็บเต็นท์เรียบร้อยแล้วเดี๋ยว เหนื่อย เอาของขึ้นรถกันครับ ไป
เอาของขึ้นรถ
ครับ ตอนนี้มาถึงแล้วครับผาเดียวดาย มีโดรนห้ามบินโดรนนะครับผม
อุ้ยมี ไวไฟ รออะไรอ่ะ
อือหือ เบื่อคนจน
สี่ร้อยสี่สิบหกเมตร
เวลาเดิน
โอเค
กิโลครึ่งกิโลเอง
ไปกันครับ
จับเวลาแล้วนะ
ไปเลย ลงเลย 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 ปะหนุนร้องโอ้โห ไปดิโถไหนๆมาแล้ว ไปเลย
เฮ้ย พี่จ้า มานี่
นะครับ ล่าสุดโดนเชิดขาตั้งกล้องมาแล้วนะครับผม ธรรมชาติสุด
ธรรมชาติ
ๆ นี่ครับ สิ่งที่เราตามหา ทำงานมามาก เราก็เที่ยวให้มากๆ
เฮ้ย มันลงตลอดทางขึ้นตลอดทางเลย
ไปเลย นะครับ เรามีคนแก่มาด้วยครับ
ไม่มีที่ราบเลยอ่ะ
ต้อง เดินไปเรื่อยๆ
แม่ขากลับขึ้นตลอด
เดี๋ยวขอเดินทางก่อนครับ ไปดูจุดเป้าหมายเราก็ไม่รู้เหมือนกัน ไม่เคยมานะครับ ไม่รู้ยังไง เจออะไรไม่รู้เลย เจอกันครับ ไป เดินไปเรื่อยๆ เดี๋ยวผมขอถ่ายบ้างนะ
สตรีมีครรภ์แล้วคนชรา
ได้ยืนได้ถ่ายรูป
โย
ตกเขาไปเลยนะ
ข้างล่างเล่นนะ
ลงไปหน่อย ลงไปได้ว่า
ไม่เอานะ
เป็นทะเลเหรอ
ไฟฟ้า
เขาเขียนป้ายอยู่นะอันตราย
อันตรายนะครับ
แม่แอปข้างล่างเป็นทะเลเหรอ
ต้องค่อยๆลง
ไม่ใช่ลูก
พูดอย่าให้อ๋อมนำไม่งั้นพุ่งเลยนะ
ฮะ ทะเลจะมาอะไรตรงนี้
มามามาเที่ยวภูเขา มาเที่ยวภูเขา
เฮ้ยมัน
ไออ๋อมอย่าไปพี่แอฟบอกไม่ต้องให้ไปอ๋อม
โอ้ยครับ
มันสั้นมากเลยนะ
มันชอบพุ่ง
อันตรายแดนเจรัส
ครับเรา
โอ้ตรงนี้ชันตรงนี้ชัน
มาถึงแล้วนะครับผม
ทะเลหมอก
เดี๋ยวเราจะถ่ายวิวที่สุดยอดให้ทุกคนดู
ดูดูดูด้วยอ๋อมแล้วด้วยอ๋อม
เอาตรงนี้กัน
ครับ
ไออ๋อมไม่ต้องลงไปให้พวกผู้ใหญ่ไป
ผมจะดูตรงนี้ครับ
เออ
เอออ๋อไม่ต้องลูก
ว้า
ลงไปเลย
ว
ไปเลยครับ
ระวังตกนะลูก
เก่งไหมน่ากลัว
สวยอะแต่พี่ยังไม่กล้าออกไป
ลงมาได้แต่ว่าอย่าเดินไปตรงขอบเขตเหลือง
เป็นเหลือง
เส้นเหลือง
ไม่ต้องถึงต้นเหลืองแล้วแค่หินนี่ก็พอแล้ว
โอ๊ตครับ
โยศเข้ามาอย่า
เอาหันหน้ามา
ผาเดียวดายครับ นะครับเราจบจากผาเดียวดายแล้วใช่ไหมเพื่อน
ผาเดียวดายจบแล้วครับเดี๋ยว
ไปเลย
ไปผาตอมใจบนเขาเขียวสูงที่สุดของเขาใหญ่
โอเคเดี๋ยวไปเจอเลยครับผมไป
นะครับ เอาเลย
เราขึ้นต่อนะ ผาเดียวดายจบแล้วเดี๋ยวไปเจอเขาเขียว
เขาเขียว ผาตอมใจ
ผาตอมใจครับผม
ผาตอมใจแล้วขึ้นไปบนเขาเขียวครับผม
ไป
ไป
ตามหาร้านกาแฟนี่ร้านกาแฟปะ
อืม
ใช่กาแฟสดด้วย มี กาแฟเอสเปรสโซ่ป่ะครับ เอาเอสเปรสโซ่เย็น
แก้วหนึ่งนะคะ
ครับ เอาหวานมาก ครับ
หาที่ไหนคนอื่นเขาดิ
กินกาแฟที่ผาตอมใจครับจุดสูงสุดของภาคกลาง เขาเขียวนะครับผม
แดดโคตรร้อน เมื่อกี้อมล้มเห็นปะล้มแบบ slow motion จัด
วันนี้เราเจอเด็กดอยนะครับผม เรากินไอติมกันใหญ่เลย พูดไทยได้ไหม พูดไทยไม่ได้นะครับพูดไทยไม่ได้พูดภาษากลางไม่ได้
พูดได้นิดหน่อย
อ๋อเขาบอกเขาพูดได้อีกนิดหน่อยครับ เคยกินไอติมไหมเนี่ย ไม่ได้
เคย แต่ไม่ค่อยกินบนภูเขา
โอเคครับ ขออนุญาตกินกาแฟครับแล้วจบกันตรงนี้ก็ เดี๋ยวจะกลับกันแล้ว ครับ ครับ จุดชมทิวทัศน์ผาตอมใจครับผม จุดสุดท้ายครับ ขี่รถขึ้นมาแล้วหากาแฟเย็นๆกินได้ คนค่อนข้างเยอะ อากาศเย็นสบาย อากาศเย็นสบาย ปิดคลิปด้วย เอาแค่นี้พอ
โอเคครับวันนี้ก็ สมบูรณ์แบบ
โอ้แบบทริปนี้
น้ำตกภูเขา สำรวจธรรมชาติกางเต็นท์
ครับผมผม
อาหารอร่อย
หมดไปแล้ว
น่าจะสามสี่พันอยู่นะ
ไม่ถึง
เกินเกิน
ไม่ถึง
จริงครับ
ว่ะ
น้ำมันพันหนึ่งค่าอาหารพันหนึ่ง
อืม
ค่าของกินพันหนึ่งค่านอนพันหนึ่ง
อืมผมหมดไป พันสี่
โอเค ก็ พบกันใหม่ที่อื่น
เดี๋ยวสงกรานต์สงกรานต์
ปิดนะปิดนะ ไล่ย่าแย้มเราจะกางเต็นท์อย่างนี้แล้วตื่นมา
เจอวิวอย่างนี้เลย
สาดหมอกเข้ามาสาดทะเลหมอกเข้ามา
วิวอย่างนี้เลย
ที่เต็นท์อ่าอย่างนี้เลย
อืม
จากที่รถ
ได้ครับ
ระยะ
walk in เลย เมษา
ครับผม
น่าจะร้อน
เป็นการปิดคลิปที่ยาวอะ
ครับผมไว้เจอกัน
พบใหม่ครับ คลิปหน้า
ฝากติดตามด้วยครับผม